มีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดอีกแล้วครับวันนี้ ยังไม่จบงานนะครับ อันนี้งานรอสุดท้ายอีก งานสุดท้ายเราจะไปซ้ำอยู่ที่แถว ร่องแค่นะครับแร่งร่องจระเข้หรือว่าห่องแค่นะครับ ผม ประมาณนี้นะครับเดอะลอด รถเกี่ยวนวดข้าวเดอะลอด นะครับ นี่ครับเดอะลอดอีกแล้ว หมดครับหมด หมดแน่นอน เดอะลอดนะครับวันนี้ เดอะลอดนะครับ เดอะลอดเดอะลอด ไปขึ้นรถ โอเค ดูข้าวครับวันนี้ วันเสาร์นะครับ ไปแมนสตาร์ทรถ แมน ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวรอดเดี๋ยวไปต่อครับไปต่อวันนี้ ไปต่อของแมนนะครับผม
โอ้สองมือเต็มเต็ม
วันนี้